เวลาเดินหน้าเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักนะครับถ้าหน้ารถเอียงไปทางด้านขวา แสดงว่าอันตรายอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับเราก็ต้องหมุนด้านตรงข้ามคือหมุนด้านซ้ายโอเคมือลองจับพวงมาลัยดูครับสมมติว่าตอนนี้หน้ารถเราเอียงขวาใช่ไหมครับเราต้องหมุนตรงข้ามคือหมุนด้านไหนครับ เอาค่อยๆหมุนซ้ายเอาพอรถตรงแล้วคืนกลับถูกต้องหน้ารถเอียงซ้ายแสดงว่าหน้ารถเราจะชนเสาที่อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมหรือหน้ารถเราอาจจะไปกินเลนทางด้านซ้ายอ่าหน้ารถเอียงซ้ายก็ต้องมองทางด้านซ้ายมองหน้ารถทางด้านซ้ายใช่ไหมอ่าหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาค่อยๆหมุนอ่าพอรถตรงก็คืนกลับ อ่าโอเคส่วนเวลาถอยหลังก็ต้องเน้นมองกระจกมองข้างด้านขวากับด้านซ้ายนะครับถ้าสมมุติขึ้นมาว่าเราถอยหลังอยู่ท้ายรถเราเอียงทางด้านขวา ก็ต้องมองด้าน ขวาด้านตรงข้ามคือหมุนด้านซ้ายค่อยๆหมุนพอรถตรงก็คืนกลับตอนนี้เรากำลังถอยหลังอยู่ท้ายรถเราเอียงไปทางด้านซ้ายเราก็ต้องมองด้านซ้ายใช่ไหมครับเอียงด้านไหนมองด้านนั้นหมุนด้านตรงข้ามเอียงซ้ายก็มองซ้ายหมุนขวามองซ้ายครับค่อยๆหมุนขวาพอท้ายออกมาปุ๊บตรงปุ๊บเราก็คืนกลับ ถูกต้องไหมก็สรุปอย่างนี้ว่า เดินหน้าเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักถอยหลังเน้นมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาเป็นหลักรถเอียงด้านไหนมองด้านนั้น หมุนพวงมาลัยด้านตรงข้ามพอรถตรงก็คืนกลับนะอันนี้คือสูตรในการเดินหน้าและถอยหลังเลยนะโอเคเดี๋ยวครูจะให้น้องกิฟลองทำดูนะครับ ปล่อยให้รถไหลไปช้าๆนะครับมองหน้ารถทางด้านขวากับหน้ารถทางด้านซ้ายให้หน้ารถทางด้านขวากับด้านซ้ายขนานไปกับเสาต้นขวากับต้นซ้ายนะค่อยๆนะครับช้าๆเลยนะครับช้ามากๆเลยถ้าหน้ารถเอียงไปทางด้านขวาก็ต้องมองเสาต้นขวานะครับแล้วก็หมุนตรงข้ามคือหมุนด้านซ้ายพอรถตรงก็คืนกลับนะครับมองข้างหน้าขวาทีซ้ายทีขวาทีซ้ายทีอ่าพอท้ายรถเราพ้นเสาแล้วต้องหยุดรถ อ่า ต้องหยุดรถนิ่งๆก่อนนะครับถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับถ้ารถยังไม่หยุดนิ่งไปเข้าเกียร์ถอยหลังจะทำให้กลไกของเกียร์เสียหายเร็วนะครับ ปล่อยรถไหลช้าๆมองกระจกมองข้างด้านขวามองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับมองไปที่ท้ายรถนะครับ อ่ามองไปที่ท้ายรถนะครับน้องกิฟนะแล้วก็มองไปที่เสาต้นที่อยู่ไกลสุดเลยนะครับให้ช่องว่างนะครับระหว่างตัวรถกับเสาที่อยู่ทางด้านขวาให้ช่องว่างระหว่างตัวรถกับเสาที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยให้ช่องว่างซ้ายขวาเท่ากันถ้าช่องว่างซ้ายขวาเท่ากันแล้วแสดงว่ารถอยู่ตรงกลางแต่ถ้าท้ายรถเอียงไปด้านไหนเช่นท้ายรถตอนนี้เอียงไปทางด้านซ้ายนะครับก็ต้องหมุนพวงมาลัยมาทางด้านขวานะครับเอียงด้านซ้ายมองซ้ายหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาถูกต้องพอรถตรงก็คืนกลับพอรถตรงแล้วมือก็นิ่งเลย อ่าค่อยๆปล่อยรถไหลช้าๆอ่าพอหน้ารถ เราพ้นเสาแล้วเราก็หยุดเลย